ฉันได้อยู่
ใกล้ๆเธอ
เปิดเนื้อร้องเปิดเนื้อร้อง เปิดเนื้อร้องเลยอ่ะ
ให้เขาขับรถเลยเชื่อกู
ต่อเลยได้ไหม
เฮียคนคอ
เปิดเนื้อร้อง
กูได้คอนเทนต์ลงคลิปกูเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย กูว่าลงคลองไง
อะไรนะ
ลงคลอง
อะไร
ถ้าเกิดเปิดเนื้อได้ลงคลอง
เดี๋ยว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 กูจะบอกว่าแถวแถวที่ที่จะไปส่งกูอ่ะมันใกล้เดนนายเดนนายมีซุกี้ตี๋น้อยมีใครอยากไปกินต่อปะ
โอเคไปไปต่อเลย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 
ไม่หมายถึงไปส่งกูก่อนแล้วค่อยไปแดก
ไม่มึงก็มาด้วย
รอ
มึงก็มาด้วย
ให้โอมกินคนเดียว
กูแดกไม่ไหว
ไอ้เหี้ยเนี่ยข้างซ้ายก็ซุกี้หม่าล่าเนี่ย
โอ้ my god ไม่เอาไม่กินผิด
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
ใช่ร้านเดียวกับที่พี่การมารีวิวบอก
ใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
เอาเอา
ว่าจะได้ยินคำว่าเย็ด
ตั้งแต่เขา
ว่าไม่ฝนบนฟ้าคงรู้ดี
คืน
นี้ฉันคงอยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ก็เลยได้ไหม เธอปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แค่ยินคำว่ารัก
คำ
ว่าฟ้าเป็นฝนบนฟ้าคงรู้ดี กูรู้ว่ามึงเป็นเฟอร์เฟอร์รี่แต่มึงใจเย็นบ้างดิ
อยู่ใก
ใกล้ๆเธอ นี่ฉันอยู่ใกล้ๆเธอ
นี่ฉันได้อยู่แล้วเย็ดเธอ
What the
ฮะ
fuck stop
ไอ้เหี้ยนี่มันติดอะ
อยากจะติดสัตว์นะ
ไม่ครับไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
มีใครต่อเลยไหม
มีใครต่ออะไรไหมครับ
อยู่ต่อเลยนะ
ไอ้เหี้ย อยากได้ภูมิแพ้กรุงเทพเอาจริง
กรุงเทพกรุงเทพ
อ๋อ อ๋อเออโอเค
เหี้ยเพลงแม่งโคตรเก่า
มีช่วงหนึ่งอย่างดังอะแล้วก็แบบว่าเพื่อนก็ร้องกัน
แม่โคตรติดแล้วกูตอนประถมก็โคตรติดเลย
เวลาเพลงมันมีท่อนผู้หญิงกูจะชอบทำเสียงสูงอะไรตามอะ
เหี้ยกรุงแพ้กรุงเทพเพลง
มันก็ต้องทำเสียงสูงลำไหมครับมันมันคีย์ original ของมันอะ
เออ
อ๋อนี่ไงอ่ะ เพลงเหี้ยมันเจ็ดนาทีอ๋อมันมีมี
มันโอ้โหเปิด
โอ้ my god
ไปอยู่ข้างหลังเราใส่
แล้ว
ไอ้
มามามา
ไอ้เหี้ยนี่มัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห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 
นี่ไม่ใช่กรุงเทพแล้วนี่ปริมณฑล
ปริมณฑล
แค่กำเริบจนทนไม่ไหว
เฮียร้องไปแล้ว
หมอบอกว่า
กูเหี้ย
จากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้ก็เห็นว่า
อากาศดีกว่าที่ใด
แล้วแบบเออเขารถไฟอะไรยังไงยังนี่
เหี้ยก็เข้าใจแหละ
รักษาตัว
ไอ้สัตว์
ปกติไม่ทำหรอกอันนี้มันแก้แก้แก้
ปกติไม่ทำหรอกน่าจะดีอยู่แล้ว
ไม่
หลอกนะ
ไอ้เหี้ยแต่แต่ก็น่าหมั่นไส้จริงนะไอ้เหี้ยตอนผมขับมอเตอร์ไซค์แล้วโดนรถใหญ่ใส่เปิดไฟตรงใส่เนี่ยไอ้เหี้ยแสบตาชิบหาย
เท่
มีแต่
มากมายมีสูบลมเข้าไป ร่างกายเธอเป็นภูมิแพ้
ไม่เปลี่ยนชื่อเพลงนะภูมิแพ้เชียงใหม่
ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะเธอร้ายใจหัวใจเธอเองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้น
ยัง
สุดใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจพี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
นี่รถเที่ยแล้วเนี่ย
เออรถส่งลงส่วนรถไง
ได้
ไม่มาหลอก
เย็ดของเราคง
อยู่แสนนาน
โอเคโอเคพอแล้ว
โอ้ไอรู้ว่าอยู่อยู่ช่วงติดสัตว์ตีนะ
พอแล้วโอเคพอแล้ว
จานกูติดไฟแดง
ได้ดีแล้วอย่า
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว อยู่ต่อเลย
อยู่ต่ออยู่ต่อเลย
อยู่ต่อเลยไอ้สัส
อ่าจานทำกด
ที่รักในจังหวัดนี้ สาใจใจให้พี่ทั้งสองทาง
เลย
ไอตอนนั้นรถมันติดไงเดี๋ยวมันไอ้นี่
อ๋อเออ
ยิงที่กรุงเทพจะว่าไง ลงไงวะ
ไม่ได้
สวยกันจังแกปอสารยกรรมหรอกนะแต่ไม่สนใจ
เสียดายที่วิดีโอมันกลับมันกลับหน้าไม่ได้ให้กลับหน้าให้วางหน้ารถเลยนะ
รวงควันแอบ
ฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมแล้วไป
ร่าง
ใจเธอเป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพว่าอันตรายเพราะเธอร้ายใจ หัวใจเองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุดใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ ที่ชาถ้าพูดจริงน้องคงรับได้ ไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน แล้วแม่กูไม่หลอกได้ทั้งทั้งเนื้อเลย
รักของเราจะ
คงอยู่แสนนาน
ควันและ
ฝุ่นมากมายสูดดมเข้าไป
ร่างกายก็เป็นมะเร็ง
มันเร่งเลยเหรอ
ก็อันตรายเพราะพวกเธอ
ร้ายใจ
หัวใจ
เธอเองก็แพ้อันนี้ถึงเวอร์ชันของต้องเต็งมิวสิกอ่ะ ไอส่งยาบ้าอะไรที่
แต่มาเจอ
เธอเท่านั้นก็สุดใจเหลือเกิน
แต่อาจารย์มชก็ตาม
ให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ ที่จ้าถ้าผู้ชิงน้องก็คงรับได้
โดน พี เอ็ม อ่ะ
ไม่ได้มาหลอก
แมสไม่อยู่ไม่ได้อ่ะ
จะเต็มใจจะรักกัน
โคตรระเบิดเลย
กรุงเทพดีกว่าเชียงใหม่เยอะเลยตอนเนี้ย
เออ แต่ว่าตอนนี้กรุงเทพฝุ่นลง
อันนี้หมายถึงอะไร พี เอ็ม
ใช่ พี เอ็ม ลงเชียงใหม่อ่ะไอ้เหี้ยเป็นมะเร็งปอดเลยงวดหน้า
แต่กูใส่หน้ากากตลอดปะ
อะไรนะ
ใส่หน้ากากแบบใส่หน้ากากตลอดวะ
ต้องใส่หน้ากากคุณภาพอะไรเหี้ยแบบหน้ากากกันฝุ่นหน้ากากธรรมดาไม่ช่วย
ช้าขับช้าขับช้า
รักของเราจะคง
อยู่แสนนา
เมื่อก่อนแม่งไม่มีไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้แม่งลงเฉยงง
เออถ้าเกิดกูจะเอาเพลงร็อกไทยได้บอกว่า
ไม่รู้ว่ากูน่าจะร้องไม่เป็น
เออไอเพลงไม่มีเธอของเรโทรสเปก
รู้จักครับ
ไม่มีเธอ
รู้รู้จักปะไม่รู้เหมือนกัน
เพลงค่อนข้างเก่าพอสมควรเป็นไอเป็นแบบไอชาว emo น่าจะ
ไม่ไม่เจ็ดปีสิบหกปีที่แล้ว
สิบหกปีที่แล้ว
เออสิบหกสิบหกปีที่แล้ว
ไอต้องดูนั้นต้องใส่เสื้ออ้อยมาร้อง
จะเอาจะเอาเวอร์ชันสิบหกปีหรือเจ็ดปีที่แล้ว
สิบหกปีสิบหกปีให้เจ็ดปีมันเป็นแอคติกไอแอคูติก
รถที่อะไรวะข้างหน้านะ
รถซ้อนรถ
รถซ้อน
รถขับท่อ
รถที่ เออเหี้ยเมาอะ
ใครขาดทะเล